พิธีลงนามบันทึกข้อตกลง MOU ระหว่างบริษัทโฟกัสอารีน่าจำกัด และคณะบริหารธุรกิจและการบัญชีมหาวิทยาลัยขอนแก่น เมื่อวันที่ 4 พฤศจิกายน 2564 เวลา 9 นาฬิกา ณ ห้องออดิทอเรียมโฟกัสอารีน่าขอนแก่น เริ่มจากคุณอภิชากิติสุวรรณ ประธานบริษัทโฟกัสอารีน่าจำกัดกล่าวต้อนรับ ท่านรองศาสตราจารย์ดรนิยมวงศ์พงษ์คำ รองอธิการบดีฝ่ายศิลปวัฒนธรรมและเศรษฐกิจสร้างสรรค์ รองศาสตราจารย์ดรเพ็ญศรีเจริญวานิชคณบดีคณะบริหารธุรกิจและการบัญชีมหาวิทยาลัยขอนแก่น คุณสันติโหลทอง นายกสมาคมกีฬาอีสปอร์ตแห่งประเทศไทย คณาจารย์นักศึกษาและแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน รองศาสตราจารย์ดรเพ็ญศรีเจริญวานิชคณบดีคณะบริหารธุรกิจและการบัญชีมหาวิทยาลัยขอนแก่น กล่าวถึงวัตถุประสงค์และแนวทางความร่วมมือทางวิชาการ ระหว่างคณะบริหารธุรกิจและการบัญชี และบริษัทโฟกัสอารีน่าจำกัด โดยมุ่งส่งเสริมและพัฒนาการศึกษากีฬาอีสปอร์ตและธุรกิจบันเทิง เพื่อให้สถานที่แห่งนี้เป็นพื้นที่เด็กและเยาวชน สร้างเกมเล่นเกมในทางที่ถูกต้อง รองศาสตราจารย์ดรนิยมวงศ์พงษ์คำ รองอธิการบดีฝ่ายศิลปวัฒนธรรมและเศรษฐกิจสร้างสรรค์กล่าวสนับสนุน เพื่อเป็นการต่อยอด และเปิดพื้นที่ให้แก่ผู้สนใจกีฬาอีสปอร์ตหรือด้านภาพยนตร์ ให้ผ่านการเรียนรู้อย่างบูรณาการ เพื่อสานต่ออุตสาหกรรมภาพยนตร์ของคนอีสานและลาว ให้มีพื้นที่เพื่อการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ ถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับเยาวชนในท้องถิ่น เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวของจังหวัดขอนแก่นสู่การเป็นสมาร์ทซิตี้ คุณสันติโหลทอง นายกสมาคมกีฬาอีสปอร์ตแห่งประเทศไทยกล่าวสนับสนุนเพิ่มเติมว่า หลังจากนี้กีฬาอีสปอร์ตในประเทศไทยก็ต้องจะมีกีฬาอาชีพอื่นมากขึ้น จากปกตินั้นสร้างนักกีฬาเพื่อเป็นเลิศ สร้างทีมชาติและไปแข่งขันในระดับประเทศต่างๆ แต่ตอนนี้จะขึ้นมาเป็นอาชีพทั้งนักกีฬาโค้ชหรือกรรมการทำงานที่มีเงินเดือน ดร.พลอยไพลิน จิตกสิวัฒน์ผู้ช่วยคณบดีฝ่ายวิเทศสัมพันธ์และการสื่อสาร อ่านบันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการ MOU ต่อจากนั้นเป็นพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการ MOU โดยคุณอภิชากิติสุวรรณประธานบริษัทโฟกัสอารีน่าจำกัด รองศาสตราจารย์ดร.เพ็ญศรีเจริญวานิชคณบดีคณะบริหารธุรกิจและการบัญชีมหาวิทยาลัยขอนแก่นลงนามต่อหน้าสักขีพยาน
ดีครับผมอภิชากิติสุวรรณนะครับประธานบริษัทโฟกัสอารีนาบริษัทโฟกัสอารีนาจุดประสงค์ที่เราตั้งเราต้องการแสดงพื้นที่ของเด็กนะครับในการสร้างเกมเล่นเกมในทางที่ถูกต้อง เราก็เลยต้องมีสนาม เหมือนกับว่าเขาไม่ได้ไปเล่นที่นู่นที่นี่แต่เขามาแล้วมันมีสถานที่ที่เขาสามารถแสดงตัวตนได้ นะครับแล้วก็เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับก็เพิ่งได้รับรองให้เป็นกีฬาอาชีพนะครับ e-sport ให้เป็นกีฬาอาชีพแล้วก็ได้บันทึกความร่วมมือกับจีนนะครับแล้วก็ทั่วโลกตอนนี้ e-sport มันไประดับโลกแล้วนะครับเราต้องการสอนเด็กของเราให้อนาคตเนี่ยเขามีทางที่จะเดินนะครับมีทางที่จะไป นั้นที่นี่มันต้องเป็นที่เรียนรู้เหมือนโรงเรียนนะครับให้เด็กเข้ามาผู้ปกครองจะเข้าใจว่า e-sport มันจะเป็นยังไงในอนาคตอันใกล้ นะครับมันจะเป็นหนึ่งในซอฟต์พาวเวอร์ที่จะเปิดตัวได้หลังโควิด -19 นะครับจะดึงรายได้นักท่องเที่ยวนะครับเข้ามาในจังหวัด นะครับให้คนอีสานนะครับมีโอกาสเหมือนคนในกรุงเทพ นะครับเป็นสถานที่เรียนรู้ไม่ใช่แต่เกมอย่างเดียวเรามีทั้งภาพยนตร์ด้วยนะครับเพราะที่นี่เราเนี่ยเราสามารถฉายภาพยนตร์ได้งั้นก็ที่นี่ก็จะเป็นเวทีให้เด็กนะครับที่มีหนังมีความคิด นะครับอยากจะต่อยอดในอาชีพก็สามารถนำหนังมาฉายได้ที่นี่โดยที่เราไม่เก็บเงิน นะครับตรงนี้ก็จะเป็นอีกสถานที่หนึ่งนะครับที่เราตั้งขึ้นมาเพื่อจะให้เป็นสาธารณประโยชน์ นะครับตรงนี้ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าการ MOU ตรงนี้มันก็จะเป็นสิ่งที่ตอบโจทย์ที่ถูกต้องในแนวทางการศึกษานะครับว่าการที่จะให้เด็กเล่นเกมมันต้องมีการตกลงมีการคุยกันมีการสอนกันงั้น มหาลัยขอนแก่นเนี่ยเข้ามาเพราะเห็นว่าตรงนี้คือโอกาสของคนในภาคอีสานนะครับว่าเขาสามารถที่จะต่อยอดไปได้นะครับเราก็เลยเกิดการ MOU กันขึ้นนั้นนักศึกษาคณะบริหารธุรกิจและการบัญชีจะมีนักศึกษาเข้ามาเรียนรู้ในองค์ความรู้ของ e-sport ซึ่งเราได้รับการสนับสนุนจากสมาคม e-sport แห่งประเทศไทย นะครับแล้วก็ทั้งสมาคมผู้กำกับภาพยนตร์นะครับเพราะขอนแก่นจะเป็นเมืองหนัง ขอนแก่นจะเป็นศูนย์สร้างหนังโดยคนขอนแก่น ทุนก็คนขอนแก่นนะครับฉายไม่ใช่แค่ขอนแก่นเราฉายไปในตลาดโลก งั้นเราจะเป็นที่แรกที่ประกาศตัวนะครับว่าเราพร้อมนะครับคนขอนแก่นพร้อมนะครับที่เราจะก้าวไปสู่ระดับโลกครับขอบคุณครับ
สำหรับการลงนาม ความเข้าใจความร่วมมือในครั้งนี้นะคะ ระหว่าง บริษัทโฟกัสอารีน่าจำกัดกับคณะบริหารธุรกิจและการบัญชีมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะ ก็จะได้ประโยชน์มากมายค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนนะคะ การจัดคอร์สอบรม การสัมมนาต่างๆนะคะ เพราะว่ากีฬา อีสปอต ปัจจุบันนี้ค่ะเป็นกีฬาที่มีมูลค่าเพิ่มขึ้นทุกปีนะคะ มีผู้ที่เข้ามาเกี่ยวข้อง แล้วก็มีการจัดทัวร์นาเมนต์จัดการแข่งขันนะคะ มีการจัดกิจกรรมที่เกี่ยวกับเรื่องของกีฬา อีสปอต อยู่เรื่อยๆนะคะ แล้วก็ในอนาคตก็จะเป็น เรียกว่าเป็น ศูนย์กลางแล้วก็เป็นแหล่งรายได้ที่สำคัญของประเทศไทยเลยค่ะ ดังนั้นมหาวิทยาลัยขอนแก่น โดยคณะบริหารธุรกิจและการบัญชีเราต้องเข้ามาสนับสนุนนะคะ มาสร้างกระบวนการเรียนการสอน มาสร้าง รูปแบบของการบริหารจัดการค่ะ ให้เหมาะสมแล้วก็เพื่อที่จะพัฒนา ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับกีฬา อีสปอต ให้มีการเจริญเติบโตให้มีความก้าวหน้านะคะ แล้วก็สร้างบุคลากรคนรุ่นใหม่นะคะ เพื่อที่จะเข้ามามีส่วนร่วมในการที่จะผลักดันกีฬา อีสปอต ของประเทศไทยให้มีมูลค่ามากยิ่งขึ้น ให้เป็นที่ยอมรับในระดับสากลนะคะ ในขณะเดียวกันก็จะเป็นการสร้างรายได้ เป็นการสร้างอาชีพใหม่ๆ ให้เกิดขึ้นในโลกนี้ด้วยนะคะ แล้วก็นอกเหนือจากการ มุ่งเน้นไปที่กีฬา อีสปอต แล้วค่ะ ยังมีกีฬาที่ยังมี ธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องนะคะ เช่นธุรกิจบันเทิง ธุรกิจท่องเที่ยวนะคะ เมื่อคนมาแข่งขันนะคะ มีกิจกรรมที่เกิดขึ้นก็จะนำมาซึ่งเรื่องของการท่องเที่ยวนะคะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ เราจะเกี่ยวเนื่องไปในเรื่องของการบริหารจัดการธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับภาพยนตร์ เพื่อที่จะดึงเรื่องของวัฒนธรรมนะคะ ของความเป็นอีสานของเรานะคะ การสร้างหนัง การสร้างภาพยนตร์ก็จะเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ คงจะเห็นภาพยนตร์ที่ในภาพยนตร์ก็จะต้องมีแอนิเมชันนะคะ มีการ ใช้ CG มีการใช้ ภาพเสมือนต่างๆนะคะ ซึ่งกีฬาอีสปอตก็แน่นอนที่สุดค่ะ เกี่ยวข้องกับเรื่องของวงการภาพยนตร์ ก็จะก่อให้เกิดมูลค่ามากมายนะคะ แล้วก็ก่อให้เกิด ผลดีต่อหลายๆธุรกิจเลยค่ะ แล้วก็จะทำให้ขอนแก่นเป็นที่รู้จัก แล้วก็ขอนแก่นก็จะสามารถที่จะขับเคลื่อนเศรษฐกิจ และก็เป็นส่วนหนึ่งของประเทศไทยที่จะขับเคลื่อนพัฒนาประเทศในภาพรวมด้วยค่ะ